หลานก็เคยใช้กินแล้วแต่ลูก
<laughs> สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ปัสสุขสู่คนเนาะ วันนี้ก็มาเล่นอยู่เฮือนตู้เหียนหรือว่าแม่สบาย <laughs> จ้า
นอนสบายดี
สบายดีอีหลีนี่
สบายคักสบายแน่
ไปเบิ่งเด็กน้อยก่อน มื้อนี้คือจุ่มกันหลายแท้นี่ สบายดีลูก
สบายดี
สบายดีเอ็ม
สบายดีลูก
สบายดีพิง ทูจ้าเลย
ทูจ้าเลยแม่น่ะ
ยังคือบ่หยุดบ่หยุดแท้อะ ฮะ อีหล่าเล่นยังอันนี้ จ้าดิ <laughs> ยืดอยู่แต่ละคนน่ะนี่
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ของเล่น ของเล่นเด็กน้อยบ้านนอกเฮาก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่นี่ก็ยังแย่งกัน
แล้วคนเฒ่าเขาเล่นนำกันน่ะ
แต่นี่ก็ยังแย่งกันหัวแตก จ้าจ้ายัง อันนี้ก็ลูกสาวบุญบ้านนานี่ ลูกสาวบุญบ้านนา อันนี้ก็ลูกบ่อเตียงทองชาแนล อะ โน โน เอ้า
ลักมาป้าแม่ว่าแม่ไปได้
เอ้ย เขาเอามาเล่นขี้ดินติวันนี้
ยังมาเล่นน้องบู น้องบูลูกยังน้อยก็มาโลด
บู บู
บู
บูเล่นหยังบู
บ่ได้เปิด บ่ได้ปักตูมื้อนี้
บู บ่ได้ไปไทยบ่บูมื้อนี้
ไปแต่พอเตียงเพิ่นไปไทยอะ
เอาบู ไปไทยป่ะเฮา
ไปไทยบ่นาง
ของเล่นเพิ่น โอ้ ลูกสาวบุญบ้านนาเพิ่นยังคัก อ่ะ ตักเล่น ตักเล่น เมื่อกี้นี่ หา หา
เบิ่ง
อันอยาก
เบิ่ง
อันอยากกันนั่นกันหั่นแหละ
ถอยเพิ่นนั่ง ถอยเพิ่นอย่าไป อย่าไป
ถ้ายับไปตัววันนี้ตัวใหญ่อะ หานอีเฒ่าข่อยก็ยับไปเฮือน
พ่อ พ่อ
พอแล้วเฒ่า พอแล้ว นี่บ่วงนี่ นี่
ดูภาษากู
เอา หา ไปใช้บัดนี้ เออ เฒ่าเอ้ย หยอง หยองบ่ได้ไปไทยบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปสิดอก
คือบ่ไป พ่อเตียงไปกับไผมื้อนี้นะ หันหน้าเว้านำแม่อ้วนแน่ ฮะ
ไปกับไอ้แม่
ไปกับไผนะ
ไปกับไอ้แม่
หันหน้ามาใกล้ๆแน่
ไปกับไอ้แม่
ไอ้แม็ก แม็กบ่
ไอ้แม็ก
กับไผ
กับพ่อเตียง
พ่อเตียงกับไผ
กับพ่อตูน
โอ้ กับพ่อตูน ไปใช้ ไปใช้ ไปใช้ลูก บิว ไปใช้นะ
แม่อ้วน
ไปกรุงเทพ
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 ไปกรุงพีน เพิ่นไปเฮ็ดหยัง
จบเพิ่นนะพี่นะ อันเย็นนะ
บิว บิวเอ้ย บิว
เอาไปอวดแน่
เมือปะก่อน น้องวิวบ่ปากนำนี่ บ่ไปเล่นนำดอก
แม่อ้วนกล้องนะ ลูกเพียงเนี่ยนะ นั่งอยู่ถอยเนี่ย
บิว บิว เจ้าสิได้น้องบ่เจ้าน่ะ ใช้น้องเจ้าอยู่ไสน้องเจ้าน่ะ อยู่ไสน้องน่ะ อยู่นำไสนะ เว้าใหม่ดู
นำพุงแม่ใบ
หันหน้ามาหาแม่แน่ อยู่ในไส
อยู่นำพุงแม่ใบ
น้องเจ้านะ ผู้หญิงหรือผู้ชายน้องเจ้าน่ะ ฮะ ผู้ชาย แม่นแท้บ่ อย่าอม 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 น้องอยู่ในพุงแม่ใบเพิ่นว่า บ่ได้ว่าอยู่ในท้องในไส้อีกดิ ในพุงแม่ใบ ใหญ่บ่ในพุงแม่ใบนะ เจ้าอยากได้น้องบ่ อยากได้แฮงบ่ เอ้า เขาบ่แย่งขนมเจ้ากินบ่บัดนี้นะ น้องบ่แย่งขนมเจ้ากินบ่บัดนี้ ฮะ มาพี้เลยได้ปะนี่ หาพี้เลยได้ปะนี่ ยังเหลือสีตุ้ยอยู่ ยังอยู่พุ้น อีเฒ่าก็เล่นนะ เอ้ย เฒ่าอันพาเล่น
ระวังรถจกเลย ใช่ไหมลูก นั่นถูกกินนั่น
ถืกเรียบร้อยแล้วนะ อ๋อ น้ำบ่นะ เททิ้ม โอ้ย ลูกอีนาย อันบุญบรรณานี่ เว้าหยังนะ เว้าหยังนะ จะจ่อใช่บ่ <laughs> ลูกสาวบุญนี่
เฮ็ดยังไง อ่านด้วยนะ
อ่านดู อ่านดู
อ่านเลยบิวเอ้ย
อ่านดู น้องวิว อ่าน พาน้องอัน น้องน้ำผิงอ่านดูฮะ อ่านดู อ่านให้ฟังแน่ อย่าฮุบ อย่าฮุบ โน บ่ฮุบ บ่ฮุบ มันสิถืกตา ว่าฮุบยังฮุบ ลูกเอ้ย ลูกสาวบุญบรรณาเพิ่นนี่ เบิ่งตีฮอดก่อนมื้อนี้ฮะ เบิ่งตีฮอดก่อน ตีคนก่อน แม่อยู่แล้ว ตีก่อน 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 เบิ่ง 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 คือดื้อแท้นี่ฮะ เบิ่ง ใช้ ใช้ ตีก่อน ฮะ เบิ่ง เบิ่ง เอา เบิ่ง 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 จับมันก่อน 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 ฮะ จูกเนี่ย ฮะ จูก ฮะ จูก ฮะ จูก อ่ะ จับมันก่อน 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 ลูกสาวบุญมะนาวบ่นี่ ลูกสาวบุญมะนาว กินพุงมันก่อน ห่วย มันดื้อบ่ กินพุงมัน จับพุงมัน จับพุงมัน เนาะ ไผดื้อ ไผดื้อนี่ ไผดื้อนี่ ไผดื้อลูก พิงดื้อบ่ ดื้อบ่ พิงดื้อบ่ ฮ้อนแดดเนาะ ພຸ້ນ ເຂົ້າຮົ່ມພຸ້ນໄວ້. ໄປລູກ ໄປນັ່ງຫຼິ້ນພຸ້ນໄວ້. ໄປນັ່ງຫຼິ້ນໄປ. ຖືໄປ. ໂອ້ຍ ເດັກນ້ອຍກັບຂີ້ດິນນີ້. ອໍ ເຮັດຫຍັງອັນນີ້? ຢ່ານະ ເຈົ້ານະ ມັນເຕັມກະຊາມເຈົ້ານະ. ເພິ່ນຄິດວ່າໂຕເພິ່ນນ້ອຍເດ້ເນາະ. ຮະ? ເຈົ້າຄິດວ່າໂຕເຈົ້ານ້ອຍບໍ່ ເຈົ້າເຂົ້າກະຊາມນະລູກ? ຢ່າເທ ຢ່າເທ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນນ້ອຍເດ້ນີ້ ເຮີ້ຍ ເຂົ້າກະຊາມເບິ່ງແດ່ ເຕັມກະຊາມໜຶ່ງ. ບໍ່ວິວ ໃຊ່ອາທິດເດ້ ເຫັນບໍ່ອາທິດ?
ອາທິດໄປ
ໄປໃສ?
ໄປໂຮງຮຽນ.
ແມ່ນຊະບໍ່? ອ້າວ ເຈົ້າຄື ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ລົງໂຮງຮຽນບໍ່ດຽວນີ້ນະ?
ບໍ່.
ເປັນຫຍັງ?
ເພາະຢ້ານເຂົ້າ.
ເປັນແລ້ວ ອີຫຼ້າເປັນແລ້ວ.
ຖ້າຕື່ນນະ.
ຮະ?
ຕື່ນນະ.
ເປັນແລ້ວບໍ່? ຮຽນເປັນແລ້ວບໍ່?
ພິງຂຶ້ນຍັງ?
ອຸຍ ຕາຍ ຕາຍ ຟັດຂີ້ດິນ.
ພິງຂຶ້ນຍັງອັນນະ?
ພິງຂຶ້ນຫົວຄັນໄດເຮີ້ຍ. ບອກໄດ້ຢ່າດື້ເນາະ ຕົກຄັນໄດໄດ້ເນາະ. ບອກນ້ອງແດ່ ບອກແມ່.
ເອົາຫຍັງ?
ບອກແມ່ນ້ອງ.
ເອົາຫຍັງ?
ດີໃຈບໍ່ໄດ້ນ້ອງນະ? ດີໃຈບໍ່ໄດ້ນ້ອງນະ?
ດີໃຈນະ.
ເຈົ້າຊິແຍ່ງຂະໜົມນ້ອງກິນບໍ່ບັດນີ້ ຫຼືນ້ອງຊິແຍ່ງເຈົ້າກິນ? ບໍ່ລູກ ວິວ ຖ້າເຈົ້າໄດ້ນ້ອງ ເຈົ້າຊິຢູ່ນຳໃຜ? ຢູ່ນຳແມ່ຕູ້ ຫຼືຢູ່ນຳແມ່ໃບ?
ຈ້ະ.
ຢູ່ນຳໃຜ?
ຢູ່ນຳແມ່ຕູ້.
ຢູ່ນຳແມ່ຕູ້.
ໂອ້
ເອີ ຮະ ອັນນັ້ນກໍໄດ້ເນາະ. ເອີ ຕັກບັດນີ້ໄດ້ກ້ານມັນຍາວແລ້ວລູກ.
ຍັງ
ເອີ ເຈົ້າມາແຕ່ເຮືອນນອກບໍ່ ຫຼືມາແຕ່ເຮືອນໃນນີ້ນະ?
ມາແຕ່ເຮືອນໃນ.
ມາແຕ່ເຮືອນໃນ. ຈະນອນເຮືອນໃນບໍ່ຄືນນີ້? ບໍ່ລູກ. ໂອ້ຍ ຕັກຖິ້ມຈະດີລູກ. ບໍ່ ຈະມາແຕ່ເຮືອນໃນບໍ່? ຈະນອນເຮືອນໃນບໍ່ຄືນນີ້ນະ?
ມາແຕ່ເຮືອນນອກ.
ໂອ້ ເກັບໝໍ້ກະທະ ໝໍ້ກະທະຍັງລູກນະ? ບໍ່ຢູ່ ກະທະໄຟຟ້າບໍ່? ຫຶ? ເອີ ທອດກິນເບິດແລ້ວບໍ່ປາເຈົ້ານະລູກ? ຮະ?
ເອີ
ເຮີ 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 ເອີ ນີ້ແປວ່າຫຍັງນີ້? <laughs> ເບິດຫຼືບໍ່ເບິດ?
ເບິດ.
ເບິດແລ້ວ. ບໍ່ມາໃຫ້ແມ່ອ້ວນກິນນຳແດ່. ກິນເບິດແລ້ວ.
ຍັງຢູ່ຂ້າງນອກ.
ຢູ່ຂ້າງນອກພຸ້ນ. ໃຜເອົາໄປນະ? ໃຜເອົາໄປລູກ? ຂໍໂທດແມ່ອ້ວນດຽວນີ້.
ຂໍໂທດ.
ຄືຕັກໃສ່ແມ່ອ້ວນຊີ້? ຫື?
ຫູຫຍັງອັນນີ້?
ຫູທໍ່.
ຫູທໍ່.
ຫູຫຼອດ.
ຫູຫຼອດ.
ໂດຍ. ໄປຊິຫຼິ້ນຂີ້ດິນ.
ຍາວອະ?
ໂດຍ ຍາວ ຍາວ.
ไผสิเล่นขี้ดินแถวนั้นลูก บ่คิดฮอดแม่ตู้บ่มื้อนี้ มาบ่คิดฮอดแม่ตู้บ่นี่ มื้อนี้จักค่ำเฮ้ย 8 บ่ มื้ออื่นห่อข้าวต้มแล้วเนาะ ที่ไหน เอ้ย กลัวลูก มันถืก มันควันนี่ล่ะ ป้าไปขี่รถไปซะ อย่าเฮ็ดเถอะนะ มันควัน เอา ถืกเจ้าแหละ บ่ได้ถืกแม่อ้วนน่ะนะ เปื้อนเบิดเลยนะ เบียดเด้ เบียดเด้ หากินข้าวปุ้นฮ้อนปะ อากาศฮ้อน กินข้าวปุ้นฮ้อน เนาะ เอาไปเนาะ เตี้ยไปปะ เตี้ย เฮ็ดหยัง เฮ็ดก็ดุนะ
ตำอะ
ตำหยัง
ตำบักหุ่งอะ
บักหุ่งอยู่ไส เบิดละบักหุ่งอยู่เฮือนน่ะ
เบิด
ใช่ เบิดละ คือบอกมาให้แม่อ้วนตำกินแน่ ไปบ่ ไปเล่นนำน้องวาสนาไปบ่
บ่
ไปหาน้องวาดบ่
ไป
หาน้องวาสนาบ่ สิไปบ่หาน้องวาสนา ไปสระผมฮ้านแม่อ้วนไป ไปบ่ ไปบ่สระผม เตี้ย ไปบ่ สระผมฮ้านแม่อ้วนได้ เฮ็ดหยัง มันถืกน้ำบ่ ถืกน้ำบ่ มันถืกน้ำมันเปื้อนนะ เอามาให้มันเล่นนะ มันเปื้อนนะ
สกปรกแล้ว
เออ สกปรก เจ้าเล่นนี่บ่สกปรกบ่ สกปรกคือกันแหละ เจ้าเล่นนี่ก็ได้ สกปรกเนาะเพิ่นอานะ เอ็ม ห่าน แย่งกันเลยได้ปะนี่ แย่งกันเลยได้ เอ็ม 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 ของเจ้าอยู่พู้ เอ็ม บิว ลุก ลุกขึ้น บิว ลุกขึ้น ลุกขึ้น เออ นี่ นี่ บัดนี้ เออ นั่น นั่น กวบหัวไว้บัดนี้ มันดื้อหลาย เออ กวบหัวไว้บัดนี้ กวบหัวไว้ ลี่ ลี่ ลี่ไว้บิว กวบไว้ ลี่บิวนี่ กวบหัวไว้ เอากระซ้ามากวบไว้ ลี่ ลี่ ลี่ไอ้บิวไว้ เฮ้อ เพิ่นว่าชู ว่า ไผขี้ดื้ออะไรอันนี้ ว้าย ไปหาแย่งนั่นแย่งผู้นี้คนอันนี้ เอ็มเอ้ย มีเอ็มเอ้ย ใช้สากแบตให้ชู
สองตักข้าวปุ้นบ่
ตักข้าวปุ้นขายแม่ตู้บ่นะ ฮะ
ตักลงกล่องหม้อน่ะ
ตักลงดิน
ตักข้าวปุ้นสิขายแม่โอนได้ โอนอยากกินข้าวปุ้นฮ้อน
เออ แม่โอนอยากกินข้าวปุ้นฮ้อน ม้าลายก็นอนตายโคร
เวลาจ้า
ม้าลายถึงเวลานอน
เวลาแล้ว
ม้าลาย เฮ็ดจังดีก็ลูกนะ เปื้อนเตียงแล้วแหละฮะ
ตอนนี้เป็นไง
ตี โอ้ย เตี้ยเอ้ย ยองเลยอ่ะ ถึกนะลูก
ถึกขาเพิ่นนะ มันสิเข้าแหเพิ่นฮะ
นั่น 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 นั่น
หอยกับกี้แล้ว
ใช้หอยอยู่ ใช้หอยโอเคนะ
หอยกับกี้อยู่ใช่
อยู่ใช่ อยู่ใช่ลูก เออ <laughs> รู้จักโถ แม่นโถ แม่นโถหอย
ทีนี้ได้สิเข้ามันออกมา
อย่าลูก อย่า
ค่อยเอาลง ค่อยเอาลง
เอ้ย หานยังบ่ถืกบองครับ โอ้ย
ผู้นั้นก็
เอ้ย ผู้นั้นขึ้นนอนนะบ่นะ
ขึ้นไป
ตายแล้ว โอ้ย เสียวได้กู เออ เจ็บแขวแล้ว อุ้ย ขนลุก ขนลุกขนพอง
อย่าเฮ็ด ขี้ตุ้ย
บอกเอ็มดิ บอกเอ็มดิ
อย่าเฮ็ด
เอาลงไป ลงไปพุ่นน่ะ โอ๊ย ตาย น้องลงอีกนี่
ตาย
มันทุกข์อยู่พุ่นยามัน
ป้าซ้ายป้าบัดนี้
ป้า
อ้า โอ้ย เห็นเบิดใหม่ทุกปีอยู่เนี่ย
จะเบิ่งนี่ จะเบิ่งนี่
เอาติดแขนแม่
ขอโทษแม่ไหม คือเฮ็ดจังซี่
เป็นมันขา
ยาวเนี่ย
จะตักใช่ไหมอ้วนบ่
ขาสับอยู่นะ ขาใหม่เนี่ยน่ะ
บ่ตักใส่คือติดแขนค่ะ
นี่
เออ แขน
เห็นบ่ในแขนแม่อ้วน
ใครเฮ็ดน่ะ
ใครเฮ็ดนี่
น้องเอ็มบ่เฮ็ดน่ะ
บ้า นี่ มาปัดออกให้แม่อ้วนเดี๋ยวนี้
ทิ่มเหล้าใส่หม้อเอ็มน่ะติ
ปัด ปัดนี่ นี่
ยังบ่หมดหันยับขึ้น ยับขึ้น
ยับขึ้น
ยับขึ้น เออ
เห็นบ่ขี้ดิน
เออ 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 เออ
เจ้าคือตักใส่แม่อ้วน ขอโทษยัง ไผสิตักใส่ เล่นขี้ดิน โอ้ย ขี้ร้ายเด้
นี่แต่แล้วถ้วยจะเจือมาตักขี้ดิน เข้าละบ้านเลย
ถ้วยใหม่แล้วอันน่ะ
พี่เฒ่าก็อยากเล่น อีจ้อย อีน้อยก็อยากเล่น
น่าไปอู่ได้
อ้าว มีเสียงเดียวนี่
กินนมใส่นม
เอ้ย
แล้วเพิ่นน่ะชอบ
กินดื้อกันอีกอะ กินนมหน่อยนะ
เบิ่ง เบิ่ง รีวิว เป็นยังรีวิว วิว เป็นยังรีวิว เบิ่งแน่ เอ็ม เป็นยังเอ็ม
อีเฒ่านี่
เจ้า
จะครัวดี เสียงสนั่นหวั่นไหวอยู่เมื่อกี้นี้ก็ได้
ถิ่มใช่ป่ะเนี่ย
ยัง
ใช่ไหมจะถูกขนนุ่มใช่ไหม
พื้นเตียงพู
คือเห็นเขาแก่
แม่มันพื้นเตียงเลย
หัวลง
พื้นเตียงเลย
คือติดกับลูกอยู่แท้เลย
เอา
มากัดเอาจัง
บริการนะ
เดี๋ยวไป
เออเพิ่นเห็นแล้ว ทั้งเทิงเพื่อนกะไล่อยู่
หันหน้ามันอันตั้งนี่จะเห็นของใครเนี่ย
ของ
ดูว่า
ของไอพิงค์อะนะ
เออ
ของนางบิวอยู่ใช้นางบิว บิวของเจ้าได้ลูก
จะหนังมันนี่
อันนี้ก็เจ้าช้างเล่นขี้ดินยังเด้อันเนาะ
เอาที่ถือหัวนมเพิ่นที่อมแยะแล้วติ
เออ ฮะตั้งบ่ได้มีเวียกเลย เถ่าเอ้ยไปอาบน้ำไหม
บิว
ไปอาบน้ำไหม ไปบ่ ไปบ่ไปอาบน้ำบ่ผู้
ผู้อาบหนึ่งเลยได้
คิดที่ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะคิดที่หนาวก็หนาว
มันไม่มีลมจะ
โคตรโพ
คนมียัน
อาบน้ำบิวปะ
คิดที่หนาวก็หนาวคิดที่ฮ้อนบัดเดียวก็ฮ้อน
บิวนี่กะติ
ไปบ่วิวไปอาบน้ำบ่ลูก
สาม
หนาวไอ้ติ
จักลมจักหนาว
อืม
นี่บ่ไปโตอยู่
เดือน 3น้ำไม้มีอยู่เจ้าเฮ้ยในกอเนี่ยบ่เขาตัดออกน่ะแต่มีแท้เขาตัดมัน หลายปะ
ก็บ่ได้ พระเจ้านะพระเจ้าเป็นพระเจ้าเป็นกิน
อืม
เจ้าใหญ่พระเจ้าจะกิน แล้วมันเกิด
อืม บิวไอ้ยกวดลกไหมลูก โอ้ยบ่ยากแค่เมื่อปะคนก่อน ไม่อ้วนเมื่อก็ได้สิเด้อ โอเคบายบาย เมื่อปะก่อนเบาดื้อนะ เมื่อก็เด้อ ไปหากิน เมื่อเล่นน้ำบาสนาก่อน บิวคิดดื้อ
ดูร้องเพลงดิ
บิวบอกเอาพังควมตักขี้ดินเล่นเชยพวกนี้
มาปวด
ฮะ
ปวด
บ่ครับช่าง เผาเล่นขี้ดินเฮ้ย เออชินไปซื้อน้ำคือแต่เหิงมาสิ ยังบ่มาอยู่ พอได้เนาะมันมาแล้วพอ มันคือมาทางนั้น มันคือมาทางนั้น มันคือมาทางนี้วะ อยากขี่รถหลายบ่มันคือมาทางนี้
ขี่รถหลายเขาโค้งมานี่
เออ
มันบ่มี กินยังกินก็ซื้อมาให้ไงกูบ่ซื้อเอง
อ่า
ชื่อใหม่เงินกองใหายเนาะชื่อใหม่กินซื้อปกติแล้วเอาไปกันเลยชิ
มึงกินไปล่างรถดิ
ให้จะกินนี่ ให้จะกินนี่
บ่ต้องให้กินเล็กน้อยเล่นขี้ดินนะบ่ต้องให้กิน
กินบ่ได้เด็กหน่อยนะเพราะว่า
เล่นขี้ดิน
กินในปากบ่ออกว่ะ
เออ เสียงแหบๆอยู่นะ
มาแพงป้ากิน หอมแก้มป้า กินได้เบิดตอนอยาก
อุ้ย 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 อุ้ย
ผักนะผัก
เบิ่งมือแน่ อุ้ย อุ้ย
ผู้หลัง ผู้หลังไงค่ะ ผู้หลังไหน บ่ได้กิน อาซะหอมแม่ซะ อันนี้ นะผัก ผู้หลัง ตัวเบ็ดก็บ่กินเฮ็ด
เออ
หลานกูเคยใส่กินแล้วตัวลูก คนลูกได้ป่ะ
โอ้ย โอเค โอเค พ่อแม่พี่น้องไปแล้ว เล่น หาอยากกินหลายพอแล้วลูก เสียงแหบอยู่นะ
พอๆ อ้าย
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทองคือเก่าเด้อ ไปแล้ว สบายดีลูก
สบายดี
สบายดี อ้า ลูกกู